มนุษย์ทุกคนโกหกได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ปิดร่องรอยได้แนบเนียนเหมือนที่คิด แม้สมองจะพยายามปั้นคำพูดให้สวยงามแค่ไหน ร่างกายมักไม่เคยเชื่อฟัง ความตึงของเสียง จังหวะลมหายใจ สายตาที่หลบเพียงเสี้ยววินาที หรือรอยยิ้มที่ไม่เข้ากับอารมณ์จริง ๆ ทั้งหมดคือสัญญาณเล็กๆ ที่สมองลืมปิด แต่ร่างกายเผลอส่งออกมาโดยไม่รู้ตัว การอ่านความจริงจากภาษากายที่ไม่ตั้งใจ จึงเป็นเหมือนการเปิดประตูดูเบื้องหลังคำพูด ให้เราเห็นเนื้อแท้มากกว่าฉากหน้าที่เขาตั้งใจให้เห็น และในบทถัดไป เราจะพาคุณไปรู้จัก 27 สัญญาณของคนโกหก แบบเข้าใจง่าย ชัด คม ที่คุณสามารถใช้จับพิรุธได้ภายในไม่กี่วินาที โดยไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาก็ทำได้
1. สัญญาณจากดวงตาที่คนโกหกควบคุมไม่ได้ มนุษย์อาจควบคุมคำพูดได้ แต่ไม่เคยควบคุมดวงตาตัวเองได้สมบูรณ์ ดวงตาเป็นเหมือนหน้าต่างที่เชื่อมสมองกับอารมณ์ตรงๆ และเมื่อใครสักคนกำลังโกหก สิ่งแรกที่ทรยศเขามากที่สุด มักเป็นสายตา การโกหกต้องใช้พลังงานสมองสูง อย่างที่หลายคนไม่รู้ สมองต้องสร้างเรื่อง แต่งเหตุผล กดความกลัว วางท่าที และพยายามไม่ให้ดูผิดปกติ ทั้งหมดนี้ทำให้ระบบสั่งการของดวงตาเริ่มรวนอย่างเลี่ยงไม่ได้ บางคนพยายามจ้องเพื่อให้ดูมั่นใจ บางคนกลับหลบเพราะไม่มั่นคงภายใน แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ดวงตาจะเผยความไม่ธรรมชาติออกมาชัดเจนเสมอ สิ่งแรกที่คุณควรสังเกตคือ จังหวะการกระพริบตา คนที่พูดความจริงมักกระพริบตาในจังหวะปกติสม่ำเสมอ แต่คนที่กำลังแต่งเรื่องจะกระพริบถี่ขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงสั้นๆ แล้วเว้นช่วงยาวผิดปกติ เพราะสมองกำลังจัดการความตึงเครียดอย่างไว ซึ่งทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อตาเสียสมดุลทันที และนี่คือหนึ่งในสัญญาณที่ซ่อนยากที่สุด อีกอย่างที่ควรดูคือการหน่วงสายตาก่อนตอบคำถาม เวลาเราพูดความจริง สมองแค่ค้นหาความทรงจำ แต่เมื่อโกหก สมองต้องสร้างข้อมูลใหม่ทำให้คนโกหกมักจะเบนตาเล็กน้อย เหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่างในหัวเป็นช่วงระยะสั้นๆ เพียงเสี้ยววินาที แต่เป็นช่วงที่ชัดเจนมากสำหรับคนที่สังเกตเป็น อีกสัญญาณหนึ่งคือดวงตาที่ไม่สอดคล้องกับอารมณ์ เช่น เขายิ้ม แต่ตาไม่ยิ้มตาม นี่ไม่ใช่ยิ้มจริง แต่เป็น social smile หรือรอยยิ้มถูกสร้างเพื่อเข้าฉากบางอย่าง ยิ่งถ้ากำลังเล่าเรื่องสำคัญแต่แววตาแข็ง บอด หรือไร้ประกาย นั่นคือสัญญาณของความตึงเครียดภายในที่พยายามปิดบัง ความจริงคือดวงตาสามารถสะท้อนความรู้สึก แม้ฝืนแค่ไหนก็ซ่อนยากเสมอ และคนโกหกจะมีปัญหาเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ เพราะอารมณ์จริงกับเรื่องที่พูดมันไม่ตรงกัน เหมือนสมองกำลังส่งสัญญาณสองชุดให้ร่างกายในเวลาเดียวกัน
และที่เด่นมากคือการจ้องที่มากหรือน้อยเกินไป บางคนเข้าใจผิดว่าการโกหกต้องหลบตา แต่ความจริงคือคนโกหกจำนวนมาก ตั้งใจจ้องมากเกินไป เพื่อแสดงความมั่นใจอย่างฝืนธรรมชาติ คุณจะเห็นว่าแววตาเขาเหมือนกำลังจับจ้องรอปฏิกิริยาคุณมากกว่าปกติ ไม่ใช่เพราะสนใจ แต่เพราะกำลังเช็คว่าคุณเชื่อเขาหรือไม่ ความตั้งใจแบบนี้ทำให้ดวงตาดูแข็ง เหมือนไม่เป็นธรรมชาติ ขาดจังหวะผ่อนคลาย อีกสัญญาณสำคัญที่มักถูกมองข้ามคือ รูม่านตา เมื่อคนโกหกเครียด วิตกหรือกลัวความล้มเหลวของการโกหก รูม่านตามักจะขยายเล็กน้อย เพราะร่างกายหลั่งอะดรีนาลินโดยไม่รู้ตัว การขยายนี้เกิดเร็วและอยู่เพียงไม่นาน แต่ถ้าคุณมองเป็น คุณจะจับได้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ปกติเกิดขึ้นในระดับสัญชาตญาณของเขา รูม่านตาไม่เคยโกหก มันตอบสนองต่อความรู้สึกจริงมากกว่าคำพูดเสมอ ในการสนทนา ลองสังเกตว่าเขามีการหันตาหนีเฉพาะตอนตอบประเด็นสำคัญหรือไม่ ถ้าถามเรื่องทั่วไปเขามองปกติ แต่พอถามประเด็นที่เสี่ยงจะเผยความจริง เขากลับเบือนตาเพียงเสี้ยววินาที นั่นคือสัญญาณชัดว่าจิตใจเขากำลังต้องการป้องกันตัวเอง การหันตาแบบนี้ไม่ใช่เพราะเขานึกอะไรไม่ออก แต่เพราะสมองกำลังเลือกคำตอบที่ปลอดภัยกว่า และพยายามปิดบังอารมณ์จริงอย่างเร่งด่วน สิ่งสุดท้ายที่ควรจับตาในตอนนี้คือแววตาที่นิ่งเกินธรรมชาติ เหมือนพยายามไม่ให้แสดงอารมณ์ใด ๆ ความนิ่งแบบนี้จริง ๆ คือการเกรงภายใน เพราะคนที่โกหกมักกลัวว่าการแสดงอารมณ์จะทำให้เผยพิรุธจึงกดอารมณ์จนกลายเป็นความนิ่งผิดปกติ ซึ่งยิ่งดูมากก็ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องกับบรรยากาศในบทสนทนา ตอนนี้คือการปูพื้นสัญญาณจากดวงตา ซึ่งเป็นสัญญาณชุดแรกที่ใช้พลังงานเยอะที่สุดในการปิด แต่ก็หลุดง่ายที่สุด คนที่โกหกมักคิดว่าควบคุมคำพูดก็พอ แต่ลืมไปว่าดวงตาเป็นระบบอัตโนมัติ ไม่ได้ขึ้นกับความตั้งใจ แต่ขึ้นกับอารมณ์จริง หากคุณอ่านดวงตาเป็น คุณจะมองทะลุผ่านคำพูดได้อย่างแม่นยำมากขึ้น และจะเริ่มเห็นว่าคนเรามักเผยความจริงบางอย่างออกมาก่อนที่เขาจะทันรู้ตัวเสมอ
2. ภาษากายที่ไม่ประสานกัน ความจริงที่หลุดออกจากท่วงท่าของร่างกาย ถ้าดวงตราเป็นหน้าต่างของความจริง ภาษากายทั้งหมดก็คือเวทีใหญ่ที่อารมณ์จริงปรากฏโดยไม่อาจซ่อน หลายคนคิดว่าเวลาโกหกต้องดูออกจากคำพูด แต่ความจริงคือคำพูดถูกสร้าง ควบคุม และปรุงแต่งได้ง่ายที่สุด สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคนโกหกคือทำให้ร่างกายทั้งหมดเชื่อเรื่องที่ตัวเองแต่งขึ้น เพราะมนุษย์ไม่ถูกออกแบบให้โกหกโดยธรรมชาติ เมื่ออารมณ์ภายในไม่ตรงกับคำพูด ร่างกายจะเกิดความไม่ประสานกัน หรือที่เรียกว่า incongruence ซึ่งเป็นสัญญาณเด่นชัดที่สุดของการโกหกในเชิงจิตวิทยา
ท่าทางแรกที่มักหลุดคือ การเคลื่อนไหวที่ล่าช้ากว่าคำพูด เช่น บอกว่าสบายดี แต่ยักไหล่ช้าไปหนึ่งจังหวะ หรือพยักหน้าในจังหวะที่ไม่สัมพันธ์กับคำพูด ร่างกายจริงจะขยับตามความรู้สึกจริง แต่คำพูดถูกสร้างขึ้นหลังจากนั้นทำให้เกิดช่องว่างเล็กๆ ที่คนสังเกตชำนาญจับได้ทันที การโกหกที่แนบเนียนจริง ๆ ต้องให้ทั้งเสียง หน้า และร่างกายเคลื่อนไหวสอดคล้องกัน ซึ่งแทบไม่มีใครทำได้100%อีกสัญญาณหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือ ความแข็งของร่างกาย คนที่โกหกมักเกร็งโดยไม่รู้ตัว เพราะต้องใช้สมองคอยประเมินผล กลัวถูกจับได้ และต้องคุมท่าทางไม่ให้ผิดธรรมชาติ ความกังวลภายในทำให้กล้ามเนื้อคอ ไหล่ หลัง และแขนตึงจนดูท่าแข็งผิดปกติ ท่านั่งอาจดูแน่น ท่ายืนอาจดูตั้งมากกว่าปกติ แม้จะพยายามทำตัวผ่อนคลาย แต่ความผ่อนคลายนั้นจะเป็นแบบตั้งใจให้ดูผ่อนคลาย ซึ่งไม่อ่อนนุ่มเหมือนคนที่สบายใจจริง ๆ สัญญาณต่อมาคือ การแตะใบหน้าและลำคอ ซึ่งเป็นพฤติกรรมสากลของมนุษย์ เวลารู้สึกไม่มั่นคง หรือกำลังโกหก การจับจมูก แตะคอ ลูบต้นคอหรือเกาเบาๆ ไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้คัน แต่เป็นการระบายความตึงเครียดจากอะดรีนาลีนที่เพิ่มขึ้น คนโกหกบางคนพยายามยกมือปิดปากเพียงเสี้ยววินาที แล้วปล่อยทันที นั่นไม่ใช่ท่าทางที่ตั้งใจ แต่เป็นปฏิกิริยาลึกในจิตใต้สำนึกที่อยากหยุดการโกหกตัวเอง อีกสัญญาณจากภาษากายที่จับได้ง่ายคือ การห่อไหล่หรือยุบตัวเล็กน้อย คนที่พูดจริงจะมีบุคลิกเปิดกว้าง ทรงตัวตรง และมีพื้นที่ในการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติ แต่คนที่โกหกจะหดพื้นที่ของตัวเองลงเล็กน้อย เหมือนอยากทำให้ตัวเองเล็กลงเพื่อหลีกเลี่ยง แรงกดดันจากการโกหก การยุบตัวนี้เป็นสัญชาตญาณของการหลบไฟทางอารมณ์ เพราะสมองรู้สึกไม่ปลอดภัย และกำลังพยายามปกป้องตัวเองจากความเสี่ยงทางสังคม
ท่าทางมือก็เป็นอีกตัวบอกสำคัญ หากเขาใช้มือประกอบคำพูดลดลงกระทันหัน หรือมือหยุดเคลื่อนไหวและกลายเป็นแข็งทื่อ นั่นคือสัญญาณว่ากำลังใช้สมองไปกับการประดิษฐ์คำโกหกมากเกินกว่าจะควบคุมการแสดงอารมณ์ตามธรรมชาติ คนพูดจริงจะใช้มืออย่างไหลลื่น เข้ากับจังหวะคำพูด แต่คนโกหกจะเหมือนปิดสวิตช์บางอย่างเพื่อประหยัดพลังงานสมองทำให้มือและแขนดูนิ่งผิดธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัด อีกสัญญาณหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ รอยยิ้มที่ไม่เต็มใบหน้า รอยยิ้มจริงมีความสมดุลทั้งสองข้างของหน้า กล้ามเนื้อรอบตาจะยกขึ้นเล็กน้อย และมุมปากขยับเป็นธรรมชาติ แต่รอยยิ้มของคนโกหก มักเป็นรอยยิ้มครึ่งใบหน้า รอยยิ้มที่ขึ้นเร็วเกินไปหรือลงเร็วเกินไป รอยยิ้มเป็นเหมือนฉากหน้า แต่ดวงตาและแก้มไม่ยิ้มด้วย นั่นคือสัญญาณชัดว่าความรู้สึกจริงกับสิ่งที่พูดไม่ตรงกัน ยังมีสัญญาณเล็กๆ ที่คนทั่วไปไม่ค่อยสังเกต เช่นการดึงเสื้อ การเลื่อนตัวบนเก้าอี้ การก้าวขยับเท้าโดยไม่จำเป็น หรือการสลับน้ำหนักเท้าซ้าย ขวาบ่อยๆ ภาษากายเหล่านี้ไม่ใช่พฤติกรรมโกหกโดยตรง แต่เป็นผลจากแรงกดดันทางอารมณ์ที่คนโกหกไม่สามารถควบคุมได้ คนที่โกหกต้องอยู่ในสองโลกพร้อมกัน โลกที่กำลังพยายามแสดง และโลกที่ความจริงกำลังต่อต้านอยู่ภายใน ร่างกายจึงหลุดสัญญาณออกมาอย่างต่อเนื่อง เหมือนรอยรั่วเล็ก ๆ ที่ซ่อมไม่เคยทัน ภาษากายที่ไม่ประสานกันเป็นสัญญาณที่ทรงพลังมาก เพราะร่างกายไม่สามารถโกหกได้สมบูรณ์ในระยะยาว แม้คนจะพยายามควบคุมหน้าและคำพูด แต่ร่างกายส่วนอื่น ๆ เช่นไหล่ มือ เท้า หรือการหายใจมักหลุดสัญญาณออกมาก่อนเสมอ เมื่อคุณฝึกมองภาพรวม ไม่ใช่แค่ดูท่าทางใดท่าทางหนึ่ง คุณจะเริ่มเห็นความจริงลึกๆ ที่คนตรงหน้าพยายามปิดบัง โดยไม่ต้องถามคำถามใด ๆ มากมาย ตอนนี้คือการเปิดประตูดูความจริงจากร่างกายทั้งหมด แต่เรายังมีอีกชั้นหนึ่งที่ซ้อนลึกยิ่งกว่า คือความเปลี่ยนแปลงทางเสียงและลมหายใจ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ร่างกายยากจะควบคุมที่สุด และจะเปิดเผยในตอนถัดไป 3. เสียงลมหายใจและจังหวะที่ผิดธรรมชาติ พลังของความจริงที่หลุดผ่านโทนเสียง เสียงของคนเราเป็นเหมือนลายเซ็นทางอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในทุกคำพูด และเมื่อใครสักคนกำลังโกหก เสียงจะกลายเป็นหนึ่งในสัญญาณแรกที่ทรยศเขา โดยไม่ให้เวลาสมองตั้งตัว แม้คำพูดจะถูกสร้างขึ้นอย่างดี แต่โทนเสียง ความสั่นของคำแรก ลมหายใจก่อนตอบคำถาม หรือความเร็วของประโยค มีพลังเปิดเผยมากกว่าที่หลายคนคิด นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมมนุษย์ มักฟังสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา มากกว่าสิ่งที่ถูกพูดตรงๆ และเสียงคือช่องทางที่ความไม่จริงใจหลุดง่ายที่สุด สิ่งแรกที่มักสังเกตได้คือ เสียงที่สูงขึ้นกว่าปกติ ความเครียดจากการโกหกทำให้กล้ามเนื้อรอบกล่องเสียงตึง ส่งผลให้โทนเสียงสูงและบางลง โดยเจ้าตัวไม่รู้ตัว แม้เขาจะพยายามควบคุม แต่ตอนไหนที่เขาตอบคำถามเร็ว หรือต้องคิดคำโกหกอย่างฉับพลัน เสียงในคำแรกจะสะท้อนความตึงเครียดออกมาชัดเจนกว่าคำอื่นๆ จนบางคนรู้สึกได้ทันทีว่ามันฟังดูไม่เหมือนเขา อีกสัญญาณที่เด่นมากคือ เสียงที่สั่นแบบแทบจับไม่ได้ มันไม่ใช่เสียงสั่นเพราะร้องไห้ แต่เป็นการสั่นระดับลึกจากความวิตกกังวล ลักษณะนี้มักเกิดเฉพาะในประโยคสำคัญ เช่น ช่วงปฏิเสธ หรือช่วงตอบตรงจุดที่เขากลัวความจริงถูกเปิดโปง สมองที่กำลังประดิษฐ์คำพูดทำให้ระบบหายใจรวน และเสียงจึงไม่มั่นคงเท่าเดิม ถ้าคุณตั้งใจฟัง คุณจะได้ยินความสั่นบางๆ ที่ไม่เคยเกิดตอนเขาพูดเรื่องอื่น
อีกอย่างที่ควรสังเกตคือ จังหวะการหายใจ เพราะคนที่โกหกมักหายใจตื้นลงโดยอัตโนมัติ สมองต้องใช้พลังงานสูงเพื่อคิดเรื่องใหม่ ควบคุมอารมณ์ และวิเคราะห์ผลลัพธ์ทำให้ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานเกินปกติ หัวใจเต้นเร็วขึ้น และลมหายใจสั้นลง ความตื้นของลมหายใจนี้สะท้อนออกมาในเสียง เพราะเสียงบางลง เร็วขึ้น และขาดจังหวะผ่อนคลาย คนพูดจริงจะมีการหายใจที่ลื่นและมีจังหวะธรรมชาติ แต่คนโกหกจะมีช่วงที่เหมือนกลืนน้ำลายก่อนพูด หรือดึงลมหายใจยาวผิดปกติ เหมือนกำลังเตรียมใจตอบคำถาม อีกสัญญาณหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ การพูดเร็วเกินไป เพราะสมองต้องรีบเล่าเรื่องก่อนที่ตัวเองจะคิดเรื่องจริงขึ้นมาแล้วหลุดพิรุธ คนโกหกจึงมักเร่งจังหวะเหมือนกลัวให้ช่องว่างยาวเกินไป การพูดเร็วนี้ฟังเหมือนการไหลของข้อมูลที่ไม่เป็นธรรมชาติ คล้ายกำลังเร่งผ่านจุดอันตราย บางคนพูดจนเกือบหายใจไม่ทัน เพราะสมองกำลังทำงานเกินระดับปกติแบบไม่รู้ตัว
ในทางกลับกัน บางคนพูดช้าลงจนผิดธรรมชาติ เพราะต้องคิดคำโกหกให้รอบคอบก่อนปล่อยออกมา คำบางคำมีช่องว่างเล็กๆ ที่ยาวเกินไป เหมือนระบบกำลังประมวลผล คนฟังที่ไวจะรู้สึกทันทีว่า เขาเหมือนกำลังระวังคำพูดจนเกินความจำเป็น การชะงักเป็นวินาทีสั้นๆ ระหว่างตอบคำถามง่ายๆ คือหนึ่งในสัญญาณที่เด่นที่สุดของความไม่จริงใจ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่สำคัญคือ การใช้ประโยคย้ำเพื่อซื้อความเชื่อ เช่น ผมพูดจริงนะครับ เชื่อผมเถอะ สาบานได้เลย ผมไม่มีเหตุผลอะไรต้องโกหก ประโยคเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความมั่นใจ แต่เกิดจากความต้องการให้ผู้ฟังเชื่อโดยด่วน การที่ต้องใช้คำย้ำแบบนี้บ่อยๆ มักสะท้อนว่าภายในไม่มั่นใจว่าคำพูดมีน้ำหนักพอ จึงต้องเพิ่มการยืนยันที่มากเกินกว่าปกติ ความตึงเครียดในเสียงยังเผยผ่านคำที่ลื่นผิดปกติ เช่น ติดคำว่าเออ อือ คือ แบบว่า หรือพูดซ้ำคำเดิมหลายครั้ง คนที่พูดความจริงจะไหลลื่นกว่า เพราะเพียงแค่ดึงความทรงจำจากสมอง แต่คนโกหกต้องสร้างเรื่องทำให้การเชื่อมคำในสมองกับเสียงไม่สัมพันธ์กันเหมือนตอนพูดเรื่องจริง การสะดุดคำเล็กๆน้อยๆ จึงเกิดบ่อยขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ อีกพฤติกรรมหนึ่งที่พบเสมอคือ ความเปลี่ยนแปลงของโทนเสียงเมื่อพูดถึงประเด็นเฉพาะ ลองฟังให้ดี คุณจะพบว่าเสียงเขาคงที่ทุกเรื่อง แต่พอเข้าประเด็นที่ทำให้กังวล เช่น ต้นเหตุของปัญหา เรื่องเวลา หรือความรู้สึก โทนเสียงจะเปลี่ยนทันที บางคนเสียงสูงขึ้น บางคนต่ำลง บางคนเร็วขึ้น บางคนช้าลง แต่จุดร่วมคือเสียงไม่เหมือนเดิมเพียงปลายประเด็นหนึ่งทำให้ช่วงนั้นรอยการโกหกเด่นชัดที่สุด เสียงของเราไม่เคยโกหกจริง ๆ เพราะมันเชื่อมกับระบบประสาทอัตโนมัติโดยตรง มันสั่นเมื่อกลัว เบาเมื่อเครียด หน่วงเมื่อต้องฝืน และไม่เคยเสถียรเมื่อกำลังแต่งเรื่อง สมองอาจควบคุมคำพูดได้ แต่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ที่สะท้อนผ่านเสียงได้ทั้งหมด
เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะฟังเสียงลึกๆ ที่อยู่ในแต่ละคำพูด คุณจะเริ่มเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้เรื่องเล่า เห็นความลังเลในเสียง เห็นความกลัวในลมหายใจ และเห็นความไม่มั่นใจในจังหวะพูด แม้เขาจะพยายามกลบให้แนบเนียนแค่ไหน แต่เสียงจะเผลอเผยสิ่งที่คำพูดไม่อยากให้คุณรู้เสมอ
4. ภาษาเสียงของคนโกหกที่ร่างกายปกปิดแทบไม่ได้ หนึ่งในสัญญาณที่ทรยศคนโกหกมากที่สุดไม่ใช่สายตา ไม่ใช่มือหรือท่าทาง แต่เป็นน้ำเสียง เพราะต่างจากคำพูดที่สมองสามารถควบคุมได้อย่างมีสติ เสียงเป็นผลจากการทำงานของระบบประสาทโดยตรง เมื่อร่างกายเกิดความตึงเครียด เพราะต้องปกปิดความจริง เสียงจะเปลี่ยนไปโดยเจ้าตัวไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ มนุษย์โกหกด้วยสมอง แต่เสียงถูกบังคับให้สะท้อนความรู้สึกจริง ความตื่นตัว ความกังวล และความไม่มั่นใจที่ซ่อนอยู่ลึกๆ อยู่เสมอ บางครั้งเราไม่ได้แปลความหมายจากคำที่เขาพูด เราแปลจากวิธีที่เขาพูดคำเหล่านั้น หากลองฟังให้ดีคุณจะพบว่าเสียงของคนโกหกมีลักษณะผิดธรรมชาติอยู่หลายอย่าง ที่ไม่ต้องใช้เทคนิคซับซ้อนก็จับได้ แต่ต้องใช้ความนิ่งและการสังเกต ซึ่งสิ่งเหล่านี้คืออาวุธของคนที่ไม่อยากตกเป็นเหยื่อของการบิดเบือนความจริง เสียงของคนโกหกมักจะสูงขึ้นกว่าปกติเพียงเล็กน้อย เหมือนเส้นเสียงถูกดึงให้ตึงจากความกดดันที่อยู่ใต้ผิวหนัง ความเครียดทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดระวังภัย หัวใจเต้นเร็วขึ้น ลมหายใจสั้นลง และเส้นเสียงก็เกร็งขึ้นจนโทนเสียงแหลมขึ้นโดยไม่ตั้งใจด้วย แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ถ้าคุณรู้จักโทนปกติของเขา จะสังเกตเจอได้ทันที อีกสิ่งหนึ่งที่หลุดง่ายมากคือจังหวะการพูด คนโกหกต้องสร้างเรื่อง ต้องคิดก่อนตอบ ต้องคุมเนื้อเรื่องให้สอดคล้องกับเรื่องโกหกก่อนหน้า จึงมักจะเกิดอาการหน่วงก่อนจะตอบคำถาม โดยเฉพาะคำถามเฉียบพลัน เช่น จริงเหรอ หรือว่า แล้วทำไมล่ะ สมองที่ต้องสร้างคำตอบใหม่แทนการดึงความทรงจำจริง ๆ จะช้ากว่าเสมอ ซึ่งเรามักได้ยินเป็นช่วงเงียบสั้นๆ ก่อนจะพูด ในทางตรงกันข้ามบางคนตอบเร็วเกินไป เหมือนซ้อมคำตอบไว้แล้ว คำตอบที่เร็วผิดปกติแบบไม่ผ่านการคิดตามสถานการณ์ มักเป็นคำตอบที่ถูกเตรียมมาล่วงหน้า ยิ่งเสียงมาไวเกินไปยิ่งดูเหมือนกำลังปิดประตู ไม่ให้คุณมีเวลาตั้งคำถามย้อนกลับ เมื่อน้ำเสียงถูกบังคับให้หนักขึ้น เสียงที่ออกมามักจะแข็งกว่าเดิม จังหวะเหมือนกำลังอ่านคำตอบที่คัดสรรมาแล้ว ความแข็งตึงนี้เกิดจากการเกร็งกล้ามเนื้อรอบคอและหน้าอก เพราะคนโกหกยังพยายามควบคุมตัวเองทั้งน้ำเสียง อารมณ์ และคำพูดไปพร้อมกัน ซึ่งเป็นงานที่หนักเกินกว่าร่างกายจะประสานได้อย่างลื่นไหล หลายครั้งเราจะได้ยินคนโกหกพยายามเน้นคำบางคำเกินเหตุ เช่น แน่นอนสิ สาบานเลย จริง ๆ นะ โทนที่เน้นผิดจังหวะฟังดูไม่เป็นธรรมชาติ เพราะความจริงไม่จำเป็นต้องเน้นมาก แต่คำโกหกจำเป็นต้องผลักดันให้ดูน่าเชื่อถือ สิ่งที่น่ากลัวคือเจ้าตัวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังเน้นคำ เพราะสมองพยายามสร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อนสร้างให้ผู้อื่น
อีกหนึ่งร่องรอยชัดมากคือการอธิบายเยอะเกินไป คนพูดความจริงมักตรงไปตรงมา แต่คนโกหกพยายามใช้คำมาก เพื่อเติมช่องว่างของเรื่องที่ไม่จริง ทำให้เกิดน้ำเสียงแบบถมข้อมูล บางครั้งเหมือนผลักภาระให้คุณรับข้อมูลจำนวนมากจนไม่มีเวลาคิดว่ามันจริงหรือไม่ บางทีพวกเขาเล่าในสิ่งที่ไม่ได้ถูกถาม เพราะต้องการควบคุมภาพรวมของเรื่องให้แน่นที่สุด เสียงของการหายใจที่เปลี่ยนไปก็ทรยศเขาอยู่เสมอ เมื่อคนโกหกเครียด เขาจะหายใจแรงขึ้น ถี่ขึ้น หรือสูดลมหายใจยาวก่อนตอบคำถาม ราวกับต้องรวบรวมแรงใจเพื่อรักษาเรื่องโกหกให้น่าเชื่อถือ สัญญาณเล็กๆ เหล่านี้คือเสี้ยววินาทีที่ร่างกายลืมบทบาท และทำงานตามสัญชาตญาณ บางครั้งเสียงที่สั่นเพียงปลายประโยคก็เพียงพอที่จะรู้ว่า เขาไม่ได้พูดจากความมั่นใจจริง ๆ เสียงที่สั่นเกิดขึ้นจากการที่กล้ามเนื้อรอบลำคอตึงเกินไป ในขณะที่เจ้าตัวพยายามทำให้เสียงนิ่งที่สุด แต่มันยิ่งทำให้เห็นชัดว่าเขาไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเองพูด ความไม่มั่นคงของเสียง คือภาพสะท้อนของความไม่มั่นคงภายในใจ และยังมีรูปแบบหนึ่งของน้ำเสียงที่คนโกหกใช้บ่อยที่สุด คือการพยายามทำตัวแบบเป็นปกติเกินไป จนเสียงนิ่งจนผิดธรรมชาติ เหมือนพูดด้วยโทนเดียวตลอดการสนทนา ราวกับปิดสวิตช์อารมณ์ทุกชนิด ความเรียบนี้ไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือความเครียดที่ถูกเปลือกบางๆ ปิดไว้ และหากคุยนานขึ้น คุณจะเริ่มได้ยินจังหวะที่เสียงตกลง ความสั่นเล็กๆ หรือเสียงเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเริ่มเหนื่อยจากการควบคุม น้ำเสียงยังมีการเปลี่ยนโทนแบบกระทันหัน เช่นจากนิ่งเป็นหวาน จากปกติเป็นก้าวร้าว จากอบอุ่นเป็นเสียงแข็ง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะสมองพยายามปรับบทบาทให้เหมาะกับสถานการณ์เพื่อรักษาเรื่องโกหก แต่การเปลี่ยนแบบกระทันหันเป็นสัญญาณที่จับได้ง่ายมาก เพราะอารมณ์จริงของคนเรามักเปลี่ยนอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่พลิกทันทีเหมือนเปิดสวิตช์ไฟ ในที่สุดแล้ว หากคุณฟังอย่างตั้งใจ คุณจะรู้ว่าเสียงไม่เคยโกหกได้ตลอด เสียงคือภาพสะท้อนของสภาพจิตใจทันทีที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เสียงคืออารมณ์ที่หลุดออกมาก่อนคำพูด เสียงคือร่องรอยที่ร่างกายซ่อนไม่เคยมิด คำโกหกอาจแนบเนียน ท่าทางอาจถูกฝึกมา ใบหน้าอาจนิ่งสนิท แต่เสียงมักเป็นสิ่งแรกที่เผยความจริง และเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนโกหกควบคุมได้
5. ความเงียบของคนโกหก วิธีที่ความว่างเปล่าเปิดโปงความจริง ในโลกของการสื่อสาร คนส่วนใหญ่คิดว่าการจับโกหกต้องดูจากคำพูดหรืออารมณ์ที่เด่นชัด แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ทรยศคนโกหกมากที่สุด กลับไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดออกมา แต่เป็นสิ่งที่เขาเลือกจะไม่พูด ความเงียบของคนที่มีความลับซ่อนอยู่ ไม่ใช่พื้นที่ว่าง แต่เป็นพื้นที่ที่เสียงความจริงดังชัดที่สุด ความเงียบเป็นภาษาที่คมกว่าคำพูด และเป็นดินแดนที่หลายคนไม่รู้ว่าจะซ่อนตัวอย่างไร มีบางช่วงเวลาที่คุณจะสัมผัสได้ทันทีว่าอีกฝ่ายกำลังปกปิดอะไรบางอย่าง ทั้งที่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย ช่วงลมหายใจที่แขวนค้างอยู่กลางอากาศ จังหวะที่เขามองไปในจุดที่ไม่ควรจะมอง ความนิ่งที่ยาวนานเกินไปเพียงแค่ไม่กี่วินาที ทั้งหมดนั้นคือเสียงสะท้อนของความจริง ที่เขาพยายามกดทับ คนที่พูดความจริงมักตอบเร็ว เพราะดึงมาจากความทรงจำ แต่คนโกหก ดึงมาจากการสร้างภาพในหัว เพราะถูกถามจี้ในจุดที่เขาไม่พร้อม สมองเขาจะชะงักและเกิดความเงียบซ้อนความคิด คุณจะเห็นได้ว่าตอนที่เขากำลังคิด เขาไม่ได้คิดแบบคนปกติ แต่คิดแบบคนที่กำลังร้อยเรื่อง เขามักนิ่งมากกว่าปกติ ราวกับกำลังเลือกคำที่ไม่ทำให้ตัวเองพลาด มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงของความกลัวว่าจะถูกจับได้ และในบางครั้งเมื่อคุณเล่าอะไรที่เขาไม่อยากให้รู้ เขาจะเงียบในจังหวะที่ควรแสดงปฏิกิริยา เงียบทั้งที่ควรตกใจ เงียบทั้งที่ควรสงสัย เงียบทั้งที่ควรรีบแก้ต่าง คนพูดความจริงมักปฏิเสธทันทีตามธรรมชาติ แต่คนโกหกต้องประเมินสถานการณ์ก่อนพูด ความเงียบจึงกลายเป็นการเปิดเผยความลับ โดยที่เขาไม่ตั้งใจ คนโกหกบางคนใช้ความเงียบเป็นกลยุทธ์ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองผิดไปเอง โดยการไม่ตอบไม่อธิบาย หรือปล่อยให้คุณจมในความสับสน คนที่ตั้งใจทำแบบนี้คือคนที่มีทักษะในการควบคุมทางอารมณ์ ซึ่งความเงียบของเขาไม่ใช่เพราะคิดไม่ทัน แต่เป็นเพราะต้องการให้คุณอ่อนแรงก่อน แล้วตีความสถานการณ์ตามที่เขาต้องการ เรียกว่า เงียบเพื่อคุมเกม ซึ่งอันตรายกว่าคนโกหกธรรมดาหลายเท่า แต่ไม่ว่าเขาจะใช้ความเงียบเพื่อปกปิดความจริง หรือเพื่อควบคุม คุณจะรู้สึกได้อยู่ดีว่าบางอย่างผิดไป ความเงียบของคนโกหกไม่เคยผ่อนคลาย มันคือความเงียบแบบเกรง ความเงียบแบบร่างกายไม่กล้าหายใจแรง ความเงียบที่เต็มไปด้วยความกลัวว่าจะเผลอพูดอะไรผิด ความเงียบของเขาไม่ใช่พื้นที่สงบ แต่เป็นพื้นที่ที่ความตึงเครียด แขวนอยู่หนาแน่นเหมือนหมอกที่ลอยอยู่เหนือพื้นอย่างหนักอึ้ง
ถ้าคุณมองสายตาเขาในช่วงเงียบ คุณจะยิ่งเห็นชัด คนโกหกมักหลบตาเพราะกลัวว่าตาจะเผยความลังเล แต่บางคนกลับมองจ้องมากเกินไปจนผิดธรรมชาติ เพราะพยายามพิสูจน์ว่าฉันพูดจริงนะ ความเงียบประกอบกับสายตาที่ไม่เป็นธรรมชาตินี่เอง คือหนึ่งในสัญญาณที่จับได้ง่ายที่สุด สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือเมื่อโกหก ระบบประสาทซิมพาเทติกจะถูกกระตุ้นทำให้มีการเกร็งตัวเองโดยไม่รู้ตัว พอมีความเงียบระหว่างนั้น กล้ามเนื้อรอบใบหน้าจะค้างแข็ง ริมฝีปากตึง ลมหายใจสั้น และการเคลื่อนไหวของร่างกายลดลงราวกับกำลังการหายใจ สิ่งเหล่านี้ทำให้ความเงียบของเขามีน้ำหนักมากกว่าคนที่กำลังคิดอะไรตามธรรมชาติ
ความเงียบยังเผยให้เห็นความไม่ต่อเนื่องของอารมณ์ คนพูดความจริงจะมีจังหวะอารมณ์ที่สอดคล้องกับสถานการณ์ แต่คนโกหกมักมีอารมณ์ที่ถูกสร้างขึ้นชั่วคราว เช่นหัวเราะไม่ต่อเนื่อง ยิ้มไม่ตรงเวลา หรือหยุดนิ่งหลังจากหัวเราะเหมือนกำลังหุบอารมณ์ปลอมๆลงอย่างเร่งด่วน ความเงียบหลังอารมณ์ปลอมคือสิ่งที่บอกได้อย่างชัดเจน ว่าเขากำลังเล่นบทอยู่ และที่น่าสนใจคือ คนโกหกมักจะเติมบทพูดหลังความเงียบเสมอ เพราะรู้สึกว่าความเงียบทำให้ตัวเองดูผิด พวกเขาจะพูดแก้ตัวเพิ่ม พูดขยายหรือพูดย้ำข้อมูลเดิมมากเกินไปเพื่อกลบจังหวะที่เงียบค้างอยู่ สังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าเขามักจะเริ่มต้นด้วยประโยคอย่าง จริง ๆ แล้ว ฉันหมายถึง หรือคือความจริงมันคือว่า ทั้งหมดนี้คือรอยต่อที่เกิดจากความเงียบที่เขาควบคุมไม่ได้ สิ่งที่คุณต้องรู้คือ ความเงียบไม่เคยเป็นกลาง มันบอกอะไรบางอย่างเสมอ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีเรื่องให้ซักถาม ความเงียบคือภาษาที่ซื่อสัตย์ที่สุดของคนโกหก เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาควบคุมตัวเองน้อยที่สุด ในท้ายที่สุด การจับโกหกไม่ใช่เรื่องของการพยายามแกะทุกคำพูดของเขา แต่เป็นการฟังสิ่งที่เขาไม่พูด การสังเกตช่วงเวลาที่เขาขาดความต่อเนื่อง การมองความตึงของร่างกายในความเงียบ การฟังเสียงหัวใจที่ซ่อนอยู่หลังการกลั้นหายใจ ทุกอย่างที่เงียบในตัวเขาคือเสียงที่เปิดโปงที่สุด ความเงียบของคนโกหกอาจดูเนียนในสายตาคนทั่วไป แต่สำหรับคนที่ฟังอย่างแท้จริง มันดังชัดกว่าคำโกหกใด ๆ มันคือรอยแยกเล็ก ๆ ที่เผยให้เห็นความจริงที่เขาพยายามซ่อน และบางครั้งความเงียบเพียงไม่กี่วินาที ก็เพียงพอที่จะรู้ทุกอย่างที่เขาไม่อยากให้คุณรู้
ในท้ายที่สุดแล้ว การจับโกหกไม่ใช่ศิลปะของการจับผิด แต่คือศิลปะของการเข้าใจมนุษย์คำโกหกเกิดจากความกลัว ความกลัวที่จะเสียบางสิ่ง ความกลัวที่จะถูกมองไม่ดี หรือแม้แต่ความกลัวที่จะยอมรับความจริงของตัวเอง ดังนั้นทุกสัญญาณที่เราเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นสายตาที่หลบเล็กน้อย เสียงที่สั่นเพียงปลายประโยค หรือความเงียบที่หนักจนสัมผัสได้ ทั้งหมดนั้นไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นหน้าต่างที่เปิดให้เรามองเห็นความไม่มั่นคงในหัวใจของคนคนหนึ่ง และเมื่อเราเริ่มเข้าใจ เราจะไม่โกรธง่าย ไม่ตัดสินเร็ว และไม่หลงเชื่อคำพูดใคร เพียงเพราะมันถูกพูดด้วยความมั่นใจ เพราะความมั่นใจปลอมๆซ่อนในน้ำเสียงได้ แต่ซ่อนไม่ได้ในภาษากาย ความจริงอาจปิดบังได้ แต่ไม่เคยปิดกั้นตัวเองไปตลอด ท้ายที่สุด ความจริงไม่ได้ถูกค้นพบจากการจับผิดคนอื่น แต่ถูกค้นพบจากการรู้จักฟัง สัมผัสภายในของเราเอง
เมื่อคุณเงียบพอ คุณจะได้ยินมากขึ้น เมื่อคุณนิ่งพอ คุณจะเห็นชัดขึ้น เมื่อคุณรู้จักตัวเองมากพอ คุณจะไม่สับสนจากเกมของใครอีกต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องระแวงใครไปตลอด และไม่จำเป็นต้องเป็นนักสืบชีวิต เพื่อจับทุกคำพูด คุณเพียงต้องมีความชัดเจนในใจ และสติที่มั่นคงพอ ที่จะไม่ให้ใครขยับความจริงของคุณได้อีกต่อไป เพราะโลกนี้อาจเต็มไปด้วยคำไม่จริง แต่คนที่มีสติและรู้จักอ่านพฤติกรรม จะไม่มีวันถูกพาออกนอกเส้นทาง ความจริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตาม มันปรากฏขึ้นเสมอสำหรับคนที่พร้อมจะมองอย่างแท้จริง และในวันหนึ่ง คุณจะรู้ว่า ไม่ใช่คุณที่ต้องจับโกหกใคร แต่คุณจะรู้ตั้งแต่แรกว่า ใครควรอยู่ในชีวิต และใครควรปล่อยให้ผ่านไป โดยไม่ต้องเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียว